โอเค สวีดัสสวัสดีนะครับผม วันนี้จะมาบอกนะครับผมว่าเราปัดงานหนึ่งงานเนี่ยจะมีผลอะไรไหมนะครับผม สวีดัสสวัสดีอีกรอบนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมพี่คนหนึ่งนะครับผม เขาถามผมมานะครับผมมีเม้นต์นะครับผมมีเม้นต์หนึ่งนะครับผมเขาเม้นต์มาว่าเขาถามว่า ถ้าเราปัดงานหนึ่งงานเนี่ยจะมีผลอะไรไหมนะครับผมเพราะว่าเขาเปิดรับงานอัตโนมัติ คือเปิดรับงาน auto มาตั้งแต่เขาเปิดระบบนะครับผม เขาก็เปิดระบบมาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับผม ผมก็มาตอบคอมเมนต์นะครับผมตามที่ผมรู้สึกนะครับผมไม่ใช่ตามผมรู้สึก ตามที่ ไอประสบการณ์ของผมแล้วก็ตามที่ผมผ่านมานะครับผมถ้าเราปัดงานหนึ่งงานนะครับผม เพราะว่า ID เราก็เปิดนานแล้วนะครับผมก็ถือว่านานแล้วนะครับเดือนกว่านี่ก็ถือว่านานแล้วครับ งานเราก็เด้งปกติแล้ว ก็น่าจะเด้งปกตินะเดือนกว่าใช่ไหมครับ น่าจะเด้งปกติ ผมก็แนะนำให้ ตั้งปัดเอาดีกว่านะครับพี่เผื่องานไหนมันไกลเกินไปเราก็จะได้ไม่ปัด เอ้ย เราก็จะได้ปัดนะครับผม เราก็จะได้ปัด เราจะได้ไม่รับนะครับผม ตั้งปัดเอาดีกว่านะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับผม ถ้าเรารับอัตโนมัตินะครับผม รับ auto เนี่ย เพราะว่าเรายกหนึ่งงานเนี่ย มันมีผลมากเลยนะครับผม กับการ ต่างจากที่เราปัดนะครับผม ปัดหนึ่งงานนะครับผมไม่ค่อยมีผลนะครับผมไม่ค่อยมีผล ผม confirm ได้เลย ไม่ค่อยมีผลนะครับผม confirm ได้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีผลแน่ๆนะครับผมสองงานนี้ก็ยังไม่มีผลนะครับผม สำหรับคนที่เปิดระบบได้1เดือนแล้วนะครับผม1เดือนขึ้นไปไม่ใช่ว่าคุณเปิดระบบ1อาทิตย์ หรือว่า2วันนี้คุณมาปัดนี่มีผลนะครับผมมาตั้งปัดเนี่ยมีผล ตามที่ผม ประสบการณ์ที่ผมผ่านมานะครับผมก็อยากให้ตั้งปัดเอาดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเรา เปิดงานอัตโนมัตินะครับผมรับอัตโนมัติ ถ้าเราสมมติว่ามันไกลเกินไปเราไม่อยากไปรถติด เรายกหนึ่งงานเนี่ย มันจะมีผลมากนะครับผมต่างจากปัดหนึ่งงานมากนะครับผม หนึ่งนะครับผม เขาเล็งเขาให้ความสำคัญของการยกเลิกงานนะครับผม ของ Grab เนี่ยเขาให้ความสำคัญของการยกเลิกงานมากนะครับผม เพราะว่ายกเลิกงานตอนนี้นะครับผม ตอนนี้นะครับผมวันที่ 16 เดือนเมษายนนะครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 16 เดือนเมษายน 2564 นะครับผม ถ้านะครับผมถ้า ID ไหนนะครับผม ยกเลิกงาน เปอร์เซ็นต์ยกเลิกงานเกิน 20% ติดต่อกัน 2 อาทิตย์นะครับผมจะโดนแบนนะครับผมจะโดนแบนผมก็ไม่แน่ใจว่าจะโดนแบนกี่วันหรือกี่ชั่วโมงนะครับผม เพราะว่าผมวิ่งมา 2 ปี ผมไม่เคยโดนแบนนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผมว่านี่มันจะโดนแบนไหมเห็นน้องๆพี่ๆที่วิ่งด้วยกันโดนแบนอยู่นะครับผมบางวันบางคนก็วันหนึ่งนะครับผมบางคนก็3 วัน 7 วันนะครับผม แล้วแต่เคสไปนะครับผมว่า จะ รอบแรกก็น่าจะวันหนึ่งนะครับผม รอบ2นี่ก็น่าจะ3 วันนะครับผม แล้วก็รอบ3นี่ก็น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับผมรอบ4ก็น่าจะถาวรนะครับผมแบนถาวรนะครับผม ก็แนะนำให้ตั้งปัดเอาดีกว่านะครับผมตั้งปัดเอาดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับฝากสำหรับมือใหม่นะครับผมเปิดระบบอาทิตย์แรกเนี่ยอย่าพึ่งนะครับผมอย่าพึ่งปัดนะครับผม auto ไปก่อนนะครับผมเปิดรับงานอัตโนมัติไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเผื่อเราเล่นโทรศัพท์อยู่งี้งานเด้งมานะครับผมงานเด้งมาเผื่อมือเราไปกดโดนนะครับผม แล้วก็นะครับผม Grab นะครับผมมีคนสงสัยนะครับผมมีพี่หลายคนผมสังเกตหลายคนนะครับผมว่าทำไมต้องเปิดหน้าแอปค้างไว้นะครับผม Grab นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าแอปค้างไว้นะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าแอปค้างไว้ เพราะว่าที่เราอัพโหลด Grab Driver มาเนี่ย เราตั้งเป็นเขาให้ ตั้งระบบให้มันแจ้งเตือนนะครับผมแจ้งเตือน ได้ในขณะที่เรากำลังสามารถ ให้แจ้งเตือน ในขณะที่เราเล่นกำลังเล่นแอปอื่นอยู่นะครับผมงานก็จะเด้งสวนขึ้นมาเลย สมมติเราดู YouTube อยู่ดู TikTok อยู่อะไรประมาณนี้ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมงานก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าแอปค้างไว้ตลอดนะครับผม ผมก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวผมก็เล่นทั้ง TikTok ทั้ง YouTube นะครับผมก็ ไม่ได้เปิดหน้าแอปค้างไว้นะครับผมก็เขี่ยทิ้งเลยนะครับผมเขี่ยหน้าแอปทิ้งเลย บางคนเขี่ยแอปทิ้งเนี่ยมันจะปิดแอปนะครับผม ก็มาแก้ตรงที่บอกว่าเราอัปเดตมา อัปโหลดมานะครับผมโหลดมาจาก Play Store นะครับผมของ Android ก็จะ Play Store นะครับผม โหลดมาเขาจะให้เราเปิดไปทางขวานะครับผมเพื่อจะให้เป็นจุดสีเขียว คือจะสามารถให้แอป Grab เนี่ย สามารถแสดงผล ขณะที่เรากำลังใช้แอปอื่น หรือว่าขณะที่เราเล่นแอปอื่นอยู่นะครับผมถ้าเราไม่เปิดตรงนี้ ถ้าเราเล่นแอปอื่น นานๆหรือ10 นาที 20 นาทีอะระบบจะปิดนะครับผม Grab เนี่ยจะปิดนะครับผมปิดรับงานเรานะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม